Facebook นั่นไลน์ครับวันนี้ช่างตัดผมพาเพื่อนมาซ่อมพัดลมเหมือนเดิมนะครับเป็นอาชีพเสริมอาชีพหลักได้เลย นะครับวิธีการซ่อมก็ไม่มีอะไรยากนะครับหลายคลิปที่ผมลงไปก็เทคนิคก็เล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากเพื่อนๆที่จะซ่อมแล้วได้สำเร็จนะครับ สำหรับเครื่องนี้นะครับเพื่อนๆเอามาฝากไว้นะครับบอกว่ามันหมุนหมุนหยุดหยุดนะครับ เดี๋ยวเราเสียบปลั๊กแล้วก็มาเทสกันดูว่าไอ้หมุนหมุนหยุดหยุดที่เขาบอกนี่มันคืออะไรนะครับ นี่ครับเป็น นี่ครับกดเบอร์นะครับ มันมีเสียงนะครับนี่ครับแต่ว่ามันไม่หมุนนะครับจับดูมันจะสั่นที่มือ ไม่บูตติดก็ ซีเสื่อมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือช็อตรอบนะครับ3อย่างเนาะ ดับต่อไปเราก็ถอดตะแกรงหน้าออกก่อนนะครับเพื่อทำการจับดูใบว่ามันแน่นหรือเปล่านะครับ ฝั่งนี้หมุนมาฝั่งนี้นะครับผม นะครับ ดึงออกครับ โอ้โหสนิมกินครับ นี่ครับ โอ้โหรู้สึกว่ามันคอนเยอะเกินไปครับนี่เหมือนบูทหลุดเลยครับ ผมคิดว่าบูทน่าจะหลุดแล้วครับผมอย่างนี้หมุนมาฝั่งนี้นะครับ อาการนี้น่าจะบูทหลุดครับบูทหลวมเดี๋ยวเราถอด อันหน้าออกกันเลย เป็นรุ่นเล็กนะครับนี่ จะรอดไหมเนาะนะครับเพราะรุ่นนี้ แกนสายก็เสียนะครับ ไม่เสียนะครับตรงนี้มันแตกนี่นะมันก็หลุดออก เดี๋ยวเรามาถอดดูด้านในกันเลยนะครับก็นิ้วนะครับสำหรับ ทุกนะครับผมก็ทำการปู2นิ้วตอกนะครับ คือเทคนิคนี้ง่ายๆเลยครับผมนี่ครับ นี่ตอกก็ง่ายได้เลย ครับ ถ้าไม่มีตะปูก็ครีมก็ได้นะครับครีมแบบนี้ก็ดึงออกได้เหมือนกัน แต่จะยากนิดนึงนะครับ นี่เราก็ถอด โหตรงนี้อะไรเนี่ยขอนงองแงงแงกเดี๋ยวออกเลยก็ได้ เหมือนกับเพื่อนๆรื้อมาครั้งหนึ่งนะครับนี่รื้อแต่ทำไม่สำเร็จแน่ๆเลยครับเพราะว่าน็อตใส่ไม่หมด นี่ครับน็อตหลวมครับแสดงว่าน็อตใส่หลวม โอเค ถอดเสร็จนะครับ มันเขียนว่าสายเข้าด้านหลังนะครับเราต้องเอาแผ่นลวดนี้มากับ ทางด้านหลังนะครับนะครับ โอ้ รู้สึกว่าจะเก่าอยู่ดีนะ สังเกตดูว่า บูทหมดแล้วนะครับบูทสึกหมดแล้ว น่าจะเปลี่ยน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน บูทหน้าบูทหลังก่อนนะครับ เปลี่ยนบูทหน้าก่อนดีกว่าเนาะ ครับเราก็เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับ ไขควงปากแบนนะครับแต่ว่าต้องลบมุมออกก่อนนะครับก่อนจะถอดออกนะครับเพราะว่า ถ้าไม่ลบมุมแล้วมัน ฝาครอบจะขาดนะครับ ทำไม่ดีนะครับทำไม่ดีห้างหมดเลยนะครับ นี่ครับปัญหาของ นะครับ มันล็อกแน่นมากนะครับแน่นจนบางทีเราไม่สามารถถอดออกได้จนขาดเลยก็มีนะครับ มันไม่เหมือนของฮาตาริของอะไรพวกนี้นะครับถ้าของฮาตาริเขาจะครอบมาพอดีพอดีครับ <coughs> ไม่ออกครับ มีสิทธิ์หักครับ ไม่ออกครับขนาดเคาะจนไม่หลุดเลยครับ นะครับ เคาะจนบินเลยครับ ออกก็เกือบขาดครับ ครับผมก็ขอให้มันเข้าที่ตำแหน่งเดิมนะครับสำหรับเพื่อนที่ไม่มีฝาครอบใหม่เนาะต้องใช้ตัวเดิมนะครับ แต่ถ้าเพื่อนคนไหนที่มีฝาครอบตัวใหม่ก็ใช้ตัวใหม่เอาแล้วครับ ก็ เสร็จแล้วนะครับเราก็บูท16 นิ้วนะครับนี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆครับไม่ใช่เฉพาะตอนเอาออกครับตอนเอาใส่ก็ย่างยากเลยครับนี่ ตะแคงฝั่งไหนฝั่งหนึ่งไขเข้าก่อนนะครับ <coughs> เดี๋ยวลองมาลุยกัน มันจะยากสักแค่ไหน นี่ครับ กระเด็นออกมาคืน <laughs> ให้มันรู้กันไปว่ามันจะไม่เข้านะ มันออกได้เลยทำไมมันจะเข้าไม่ได้ ต้องกลัว พังเป็นพังครับ มาดูกันไป ครับไม่ได้ครับผม สุดยอดเพื่อน นี่คือพัดลมจีนนะครับเขาเรียกว่าพัดลมจีน เอาง่ายๆเลยครับ พัดลมราคาถูกครับ มันต้องเอาแง่งออกก่อนนะครับถึงจะเข้าได้เดี๋ยวเราเอาแง่งออกก่อน นี่ครับ มันเยอะเกินนะครับก็พับมาเยอะเกิน ทำให้มันขัดกันไปหมดเลยครับ จริงเอาไว้สัก3แง่งก็พอนะเนี่ย ครับ เคาะมันแตกเลยดีไหม สักเอาไว้สัก2แง่งก็พอ นี่ครับบางทีมันดีเกินเราต้องทำลายนะครับ ต้องทำลายมันดูกัน ครับกว่าจะใส่ได้นะครับต้องมี เป็นกระจุกเลยครับเพราะว่า มันยากจริงครับสำหรับพัดลมจีนนะครับถ้าไม่จำเป็นเราก็จะ มันจะแตก <laughs> ถ้าไม่จำเป็นเราไม่ต้องรับก็ได้นะครับเพื่อนๆที่ ซ่อมพัดลมเนาะแต่ว่าถ้าอยากฝึกนะครับอยากฝึกฝนก็รับมาลองทำดูครับ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนด้านหลังกันอีกนะครับ เหมือนเดิมครับข้อออกมาแล้วก็เอาบูทมา
พูดถึงว่ามันขาดอะไรไหม
ใช้ไขควงปากแบนนะครับตอกเลยครับผม นี่ครับแล้วก็ใช้ตัวเดิมนะครับที่ผมเคาะมาสักครู่นี้
แบบว่ามันกันมันเซ็งไปไงพวกนี้มันเซ็งเร็วไงหนูเลยเอาแบบว่ามันให้มันนี่หน่อยไง
ครับ นี่ครับ โอเคใส่ไปเลยครับผมเสร็จแล้วครับผม ลูบๆดูนะครับ เสร็จแล้วเราก็หยอดน้ำมันนะครับ โอเคนะครับเคสนี้ก็เสร็จแล้วครับผมแล้วก็ทีนี้เราก็จะเปลี่ยนบูทกันนะครับ
เคยแต่ขอมายืมยืมมายืมมายืมมายืม ไม่ใช่ว่าใหญ่ขนาดนี้ใหญ่ นานๆที่ถ้าจำเป็นจริงๆได้ยี่สี่ต้องยืมสอง
เปลี่ยนบูทก็ไม่ยากนะครับเอาเนี่ยไว้อันเดิมอันเก่าข้างหน้านะครับ ด้านหลัง ตอกออกครับผม ครับมันจะสั้นกันประมาณนี้ครับ อย่างนี้เนาะเดี๋ยวเรา
ใครอะไรยืมแทน
ครับก็เยอะอยู่ครับแต่ว่าเวลาเราใส่ให้ด้านหลังมันเท่ากันอย่างนี้นะครับด้านหน้ามันยาวกว่ากันไม่เป็นไร
หมูคนใหม่คนเก่า
เดี๋ยวเราตอกเข้าไป
ใคร
16 นิ้วนะครับของฮาตารินะครับ
ฮะ
ใส่ไปเลย
โอ้แก่ตัวนั้นไหม
ใครนะ
น้ำตาล
ประมาณนี้นะครับ นี้เราจะดู
อ๋อน้ำตาล
เวลาเราวัดนะครับวัดตรงไหน
ไม่ได้นะน้ำตาลนี่หัวใสนะ ฉลาดแกมโกง
แล้วเขาไม่เด็กนะ
ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวตอกมานิดนึงครับ นี่ด้านหลังนะครับเมื่อกี้วัดไว้ ด้านหน้าครับ
ก่อนเห็นมันสุกตัวหนุ่มตัวนี้
โอเคครับผมเดี๋ยวเราประกอบเข้าไปแล้วก็
คนละคน
มาดูกันว่าพัดลมจะมีแรงหมุนหรือเปล่าครับถ้าไม่มีแรงหมุนก็ต้องเปลี่ยนสีตัวหนึ่งนะครับ
ไอ้นั่นมัน
โตแบบที่
อยู่ประมาณนี้เนาะ วัดดูก่อน นี่ครับเท่ากันแล้วครับผมเดี๋ยวใส่ไปเลยครับ
ไอ้โฟกมันทำให้กลับบ้านช้า กูบอกให้ กูบอกให้เงียบๆมันก็ มันแล้วกูพูดว่าเกลวลินเลยแล้วมันก็พูดว่าเกยิ่งยิ่งยิ่ง
อย่างนี้ด้านหลังนะครับ ก็ใส่ข้างหน้า
มันกวนตีน
โอเคใส่น็อตเลยครับผม ครับเวลาเราขันน็อตขันให้แน่นทุกตัวเลยนะครับอย่าให้หลวมได้นะครับเวลาพัดลมทำงานมันจะคลายตัวนะครับ เสร็จแล้วเราก็ต้องหมุนดูนะครับว่านี่นะครับหมุนคล่องตัวดีนะครับ โอ้นี่โยกแรงนิดนึงครับ ก็ตามรอยเดิมนะครับเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร เสร็จแล้วเราก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ในตำแหน่งเดิมนะครับเหมือนเดิม คือเหมือนจะบวมๆนะอ๋อมันเปื่อยครับนี่มันงอ นี่ครับ ตัวนี้มันงอครับเพื่อนครับมันร้อนจนงอครับ เมื่อกี้ผมใช้ไฟแช็กนะครับลนแล้วก็มันบี้มันเข้าไปครับมันเอียงออกมานี่ครับเนี่ยมันงอเวลาเราใส่มันจะโค้ง ก็ไฟลนนะครับ เสร็จแล้วก็เอาไปนาบกับพื้นตรงๆนะครับให้มันตรง นะครับ พอมันแข็งตัวเสร็จแล้วเราค่อยเอายกขึ้นมา ให้มันตรงนะครับ นี่
เอาเลยเอาเลย
เห็นไหมครับ แค่นี้ก็น่าจะใส่ได้แล้วนะ นี่คือเทคนิคของผมเองนะครับคิดเองทำเองนะครับ ก็ใส่น็อตดูนะครับนี่ใส่ได้แล้วครับผมโอเค
หวาน
นี่ครับใส่ได้ละ
บอกว่าหวาน
เพื่อนครับนี่ครับประกอบเรียบร้อยนะครับทีนี้เราก็จะมาทดสอบทดเทสกันดูว่า พัดลมตัวนี้มันจะใช้ได้ปกติหรือเปล่านะครับ ก็เสียบปลั๊กเลยครับผม เสียบปลั๊กเสร็จแล้วก็กดเบอร์1ก่อนครับนี่ครับหมุนแล้วครับ นี่ครับหมุนแรงนะครับเดี๋ยวเรากด สายดูครับนี่ตัวสายผมก็ทำให้เขาเรียบร้อยแล้วครับนี่ ครับสายเรียบร้อยนะครับหมุนเรียบร้อยสายเรียบร้อยนะครับนี่เบอร์1นะครับแรงมาก เบอร์2นะครับ เบอร์3ครับนี่ เห็นไหมล่ะครับว่าพัดลม เราสามารถนำมาซ่อมแล้วก็นำมาใช้งานต่อได้นะครับแต่ว่าวิธีการทำเนาะก็มีเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากเพื่อนๆตลอดนะครับ บางเครื่องก็ทำได้บางเครื่องทำไม่ได้เราก็ต้องยอมซีโรล่าไปนะครับบางเครื่องทำได้แล้วก็ถือว่าผ่านนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมใหม่ๆนะครับไม่ว่าคุณลุงคุณน้านะครับที่ฝึกซ่อมพัดลมก็อย่าลืมถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อเราจับหรือว่าซ่อมใส่รองเท้าแล้วก็หาที่รองนะครับอย่า เหยียบพื้นปูนเปล่านะครับนี่คือการ save ตัวเองนะครับเวลาเราซ่อมเสร็จเราก็ค่อยเสียบปลั๊กแล้วก็มากดสวิตช์ดูนะครับโอเค สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์กดติดตามด้านล่างกดรูปกระดิ่งและกดแชร์ผมด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนใหม่ๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามขอบคุณทุกท่านที่ให้การรับชมขอบคุณทุกท่านที่ให้ความไว้วางใจช่องเกษตรอีสานมาหลายปีที่ผ่านมานะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ลาไปแล้วสวัสดีครับ